สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พาน้องสายทองออกมาอาบน้ำนะคะวันนี้ อาบน้ำตอนเที่ยงเที่ยงนะคะ <laughs> เล่นน้ำแล้วเล่นน้ำแล้ว อากาศร้อนอากาศร้อนนะคะ ลมแรงจังเลย
ลมแรง
ลมแรงลมแรงนะคะ
คุณแม่เล่นน้ำมัน
นี่คุณแม่บนน้ำนะคะ
ท้องขึ้นหลัง
<laughs> อะขี่หลังแม่แล้วขี่หลังแม่แล้ว สายทองจะขี่หลังแม่แล้ว พุกผูพุกผูแล้วนะคะ ชอบมากเลยดูคุณแม่ เอ้ยมือน้อยมาทำไมมาทำไมกลัว ไม่กลัวกลัวกลัวคุณพ่อเดินไปตรงนั้น
กลัวอะไร กลัวเหรอแม่เล่นน้ำ
กลัวเสียงแม่ ไปละไปละ
อีกแล้ว
<laughs> มีวิ่งขึ้นมาบน บ้าน บนหาพ่ออีก
ไปยืนเป็นเพื่อน
ไปอยู่เป็นเพื่อนหนูหน่อยพ่อมองตาหาแต่พ่อนั่น พ่อเอาโทรศัพท์ไปด้วย ใกล้ๆเลย มาหาพ่อไปเล่นด้วยชวนพ่อไปเล่นด้วย พ่อมาเล่นกับหนูหน่อยพ่อหนูไม่มีเพื่อนเล่นเลย <laughs> ไม่มีเพื่อนเล่นเลย
ฟังแล้ว
เอาคุณพ่อตามอันนี้ไปเลยพ่อ ไปไหนพาขึ้นไปไหนน่ะ โอ้ตกพัง น่าจะตกฟังไม่ออก มาอยู่ไหนพากันไปไหนล่ะ มาเด้อมาเด้อไม่ไปเด้อค่ะไม่ไปนะคะ อ๋อจะเล่นโคลนจะเล่นโคลนจะปาโคลนต่อนะคะลงลงลง อุ้ยอุ้ย เอ้ยดูเล่นนะคะแม่จ๋า <laughs> เล่นอะไรนี่เล่นแรงแรงเลย ขึ้นมาทำไมอีก อุ้ยเหนื่อยเหนื่อยนะพ่อนะพ่อไปหาพ่อเหมือนพ่อปะ มึงไปหาพ่อปะ ไปอาบน้ำต่อไปอาบน้ำต่อไปลูกปะ ทำอะไรปะปะ คุณพ่อรอหนูอยู่นี่ ไม่อาบระบ่น้ำโอ้ยมอมแมม มอมแมมมอมแมม มอมแมมจังเลยจะพากันไปไหนจะชวนกันไปไหนนี่
มาแล้วมานี่มา มาเลยมาเลย
มาปะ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 
มาแล้วมา
ปะ
มานี่มา
เด้อมาเด้อเอามาเด้อมาเด้อ ไปสมุบสมับอย่างตรงนั้นอีก
มานี่มาถอยมามานี่มา
เอาคุณพ่อเรียกแล้วแล้วคุณพ่อเรียกแล้วแล้ว คุณพ่อมาไปอาบน้ำขัดตัวให้สวยๆกว่านี้หน่อยมันจะต้ม หน้าหนูมันจะต้มเลย ไม่สวยเลยไม่สวยเลย ดูสายทองจะทะลุตุ๊บตุ๊บหาพ่อดีกว่า พ่อเรียกหนูหนูไปหาพ่อดีกว่าสายทองว่า
อะไรมามานี่มา
<laughs>
อะไรมา มา
แม่รันจะไม่เล่นนะคะจะ
อะไรมา
พาลูกหนีเข้าป่านะคะ จะพาสายทองเข้าป่าแล้วไม่มาอาบน้ำแล้ว
อะไรมา
อาบอะไรน้อยแท้ตัวมอมแมมอยู่เลยนี่ แต่สายทองอยากอาบนะคะสายทองอยากอาบอยู่แต่แม่หนูไม่อาบ แม่ไม่อาบก็ยืนดูสายทองอาบเด้อ
มา มาเลยมา มา
เด้อเด้อ ไปอาบต่อแล้วไปอาบต่อแล้ว อาบต่อแล้วไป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 แล้ว
เอาไปดีๆฮะ
เอาไกลบ่คะแม่ ชวนพ่อ จะชวนพ่อเล่นด้วย พ่อเอากับหนูพ่อเอากับหนูเลย เฮ้ยดูคุณแม่นะคะ ดูคุณแม่แหลนนะคะ ถูหน่อยถูหน้าหน่อยมีแต่ตมติดหน้าเลยนะคะเนี่ย ไม่สวยไม่สวยเลย <laughs> คุณแม่
มาเล่น คุยไหมเนี่ย คุยไหมมีเสียงมัน คุยในน้ำมัน โม่บ่เนี่ยฮะ ฮะมีเสียงบ่เนี่ยมีเสียง ผาแดง แม่หนูไปไหนแลนมาเด้อมาเลย แม่จะไปเล่นล้อรถไถแล้ว
กลัวลูกมาเด้อกลัวกลัว ไปหาพ่ออีกแล้วไปหาพ่ออีกแล้ว
เดี๋ยว
เอ้
คุยในน้ำด้วย
ยอยู่กับพ่อดีกว่า
อยากคุยในน้ำ
คุยน้ำก็เป็นด้วยดูคุณแม่นะคะบน
ฟ้องพ่ออะไรแม่ไม่มา ไปเรียกแม่มาให้พ่อหน่อยดิ แม่ไม่ยอมมา แม่หนูไม่ยอมมามาอยู่กับพ่อดีกว่าอย่าไปหาแม่อันตราย อยู่กับพ่อเด้อ โอเค นะ
เดี๋ยวแม่จะไปทางนู้นดีกว่า มองไม่เห็นพวกเราอยู่ไกลเกิน อยู่ไกลเกินเออ น้ำยี่หลาปักหัว
ให้แม่เหรียญแม่เหรียญ เดี๋ยวพ่อจัดการให้แม่เหรียญมาไหมเนี่ยมายัง โอ้มาแล้วมาแล้วแม่เหรียญหนูมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วแม่มาแม่มาแล้ว
<laughs>
ไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำไป
หรือใครเรียก ทรายทองเรียกแม่บ่ ทรายทองเรียกแม่บ่
เอาไปเอามาเล่นน้ำ
ทรายทองเรียกแม่บ่ทรายทอง
มาเล่นโคลนก่อนเล่นดินก่อนเฮ้าแล้วเฮ้า ดมกลิ่นเพื่อน ดมกลิ่นเพื่อนเพื่อน เอาแล้วฮะ
จะไปไหนต่อคะทีนี้จะไปไหนต่อ
ขึ้นฟังแล้ว โอ้ได้น้ำได้นะน้ำได้นะ น้ำ
<laughs> ไปเบียดกันอะไรตรงนู้นหน่อยฮะ นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องน้องทรายทองด้วยนะคะ คุณแม่จ๋าคุณพ่อจ๋า นั่น บายบายจ้า